กองทุนแพรวพราวคืออะไร เปิดมาเพื่อจุดประสงค์อะไร การอยากช่วยบริจาค น้ำใจช่วยทหาร ที่สู้อยู่ชายแดน เป็นเรื่องที่ดี แต่การให้ เอฟ ซี ตัวเอง โอนเข้าบัญชีส่วนตัวทำผิดและหนึ่ง พอทักท้วงขึ้นบัญชีใหม่ โอนเข้ากองทุนแพรวพราวแสงทอง คืออะไรวะ แล้วเงินจากกองทุน ไปส่งมอบให้มูลนิธิไหน ทำไมต้องทำให้มันวุ่นวาย ถ้าอยากทำเอาหน้า ก็แค่ควักเงินส่วนตัวของหล่อนเอง สักแสนสองแสน โอนเข้ามูลนิธิกันจอมพลังก็ได้ หรือองค์กรทำดีบุ๋มปนัดดาก็ได้ ไม่ต้องไปเลี่ยราย เอฟ ซี หรือถ้าคิดดีทำดีจริงๆ เงินส่วนตัวของตัวเองบริจาคส่วนหนึ่ง และเชิญชวน เอฟ ซี ร่วมกันบริจาคไปยังมูลนิธิต่างๆ โดยตรง เนี่ยทำแบบนี้ ตรงไปตรงมา ไม่มีเจตนาแอบแฝงที่ไม่ดี นี่ให้โอนตรง เข้ากองทุนแพรวพราวแสงทอง หล่อนจะระดมทุนไปไหน เพราะทำแบบนี้ไง มีเจตนาแอบแฝง คนถึงจ้องจับผิดหล่อน เพราะหล่อนทำแต่ละอย่างโง่ๆ และเจตนาแอบแฝงมีพิรุธตลอด กองทุนนี้เอาไว้ทำอะไร จะระดมทุนไปทำอะไร ซื้อพันธบัตรเหรอ ก็ไม่น่าใช่ หล่อนไม่ได้หัวฉลาดขนาดนั้น หรือระดมทุนไปลงทุนอสังหาเหรอ ก็ไม่น่าใช่ เพราะหล่อนไม่ได้ขยันต่อยอด หรือมี connection เยอะแยะขนาดนั้น จะให้คิดแบบด้านที่เลวที่สุดคือ หล่อนระดมทุนเข้ากระเป๋าตัวเองเหรอ แล้วยอดบริจาคจริงจาก เอฟ ซี มีเท่าไหร่ จะรู้ได้ยังไง ฉลาดแต่เรื่องโง่ๆนะคะ กองทุนรวม คือการรวมเงินทุนจากนักลงทุนหลายๆคน เพื่อนำไปลงทุน ในสินทรัพย์ต่างๆ เช่นหุ้น พันธบัตร หรืออสังหาริมทรัพย์ โดยมีผู้จัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญ เป็นผู้บริหารจัดการ นักลงทุนจะได้รับหน่วยลงทุน เป็นยูนิต ตามสัดส่วนของเงินลงทุนที่ใส่เข้าไป กองทุนรวมเงิน เกิดจากการรวมเงินทุนของนักลงทุน หลายๆคนที่ต้องการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ แต่ไม่ต้องการลงทุนทั้งหมด ผู้จัดกองทุนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน มีหน้าที่ในการตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เพื่อให้กองทุนมีผลตอบแทนที่ดีที่สุด นโยบายการลงทุน กองทุนรวม แต่ละกองมีนโยบายการลงทุนที่แตกต่างกันเช่น กองทุนรวมหุ้น กองทุนรวมตราสารหนี้ หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ จุดประสงค์เรื่องอะไร คิดแบบนั้นเหมือนกัน คนบริจาคเท่าไหร่ ยอดจริงล่ะ บริจาคไปเท่าไหร่ แต่ใดๆคืองง ทำไมต้องทำให้ยุ่งยาก ทำไมไม่บอกเลขบัญชีองค์กรต่างๆ และชวน เอฟ ซี ไปบริจาคตรงเลย หรือมันไม่ได้หน้า กองทุนจุดประสงค์เพื่อซื้อของให้ผู้เด็ก พี่คะ สมมุติว่าบริจาคมาหนึ่งแสน อีเขียวคงบริจาค สามถึงสี่หมื่น จะถึงหรือเปล่าเนาะ อ้อยเข้าปากช้างแล้ว ดูส่งแล้วมันร้อนเงินแน่ๆ เพราะซื้อของให้แมงดาที่ตปทไปหลายแสนบาท พอดีมาเจอช่วงนี้ เลยสบายกระเป๋าอีเขียวแล้วค่ะ ไม่โดนสักที ไม่ดีขึ้นเลย โดนสักทีเหอะ เอฟ ซี ก็โง่ได้ใจนานจริงๆ ในเมื่อบอกตอนแรกที่เรียกคนมาบริจาค เรียกคนมาซื้อกลุ่มปิด คือจะเอาไปบริจาคเข้ามูลนิธิพี่บุ๋ม แล้วทำไมพอได้เงินมาไม่โอนให้มูลนิธิทั้งหมด เพราะตอนแรกบอกจะโอนให้มูลนิธิทั้งหมด แต่มาแบ่งเงินออกมาไว้อีกบัญชี แล้วอ้างเอาไว้เพื่อช่วยเคสอื่นๆ ตลบตะแลงเก่ง ให้บริจาคเข้าบัญชีตัวเองแบบนี้ ดูๆไปแล้วน่าจะเป็นของทุนบริจาค ช่วยเลี้ยงผัวเด็กมากกว่า เพราะดูแล้วคงจะหมดไปเยอะกับพ่อพระเอกน้อย คนนั้นของนาง อยากช่วยจริงๆ มันต้องโปร่งใสมากๆ และอยากให้คนโอนเงินจริงๆ ควรเปิดบัญชีมูลนิธิ ไม่ใช่กองทุน ทำไมไม่ศึกษาว่าคนที่เขาลงพื้นที่ เขาเปิดรับบริจาคแบบไหน เพื่อความโปร่งใสจริงๆ แต่มาตั้งกองทุนแบบนี้มีจุดประสงค์อะไร อันนี้เห็นด้วยกับคุณ ถ้าอยากทำบุญจริงๆ ก็จบเงินส่วนตัวเหมือนกัน เหมือนกับคุณก้องห้วยไร่ ไปบริจาคแค่นั้นเลย หรืออยากได้หน้า คุณก็โพสต์เลขที่บัญชี ให้ เอฟ ซี โอนเข้าไปเลยของบุ๋มปนัดดา หรือของใครก็ได้ที่คุณกันอะไรอย่างนี้ ทำไมต้องทำให้มันซับซ้อน ทำจริง ทำมานาน บัญชีกองทุนแพรวพราว คุณจะเอาไปทำอะไร ฉันงง เวลาเอาเงินไปบริจาค ได้ลดหย่อนภาษีด้วยหรือเปล่า อันนี้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวด้วย ตั้งข้อสงสัยเป็นประโยคคำถาม ทางทางที่เขารับบริจาคสิ่งของ ไม่มีหน่วยงานไหนรับบริจาคเงินเลย ถ้ารับบริจาคของ คือไม่ติดนะ แต่ทำไมต้องเงินล่ะ เงินเข้าบัญชีตัวเองอีก จะอ้างซื้อของเหรอ ก็ให้ เอฟ ซี มอบบริจาคสิ ตั้งจุดรับของ ส่วนคนไหนไม่สะดวกเอาของมาให้ ก็ให้โอนเข้ามูลนิธิต่างๆ แล้วกองทุนใครเป็นคนจัดตั้ง แบบนี้ผิดเต็มๆ เสิร์ฟให้นางสักดอกได้ไหม ช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะคะ แจ้งหน่วยงานให้ตรวจสอบเลยค่ะอยากรู้ กองทุนจริงๆ หรือแค่ชื่อ เพื่อใช้เปิดบัญชี แบบนี้เข้าข่ายหลอกลวงเรี่ยรายเงินจาก เอฟ ซี อันนี้อยากรู้ด้วยนะคะ เพราะเราสงสัยว่าเราสามารถเปิดบัญชีกองทุนได้เลยทันทีไหม เพื่อวัตถุประสงค์อะไร เขามีการตรวจสอบ กองทุนแพรวพราวแสงทอง มีไว้เพื่อจุดประสงค์อะไรบ้าง จะจัดการบริหารงานอย่างไร จะชี้แจงแบบชัดเจนตรงไหนตรงไปตรงมาได้หรือไม่ ที่สำคัญ จดขออนุญาตการระดมทุนบริจาคเรี่ยราย ถูกต้องหรือยัง และหากวันข้างหน้าเกิดดราม่าอะไรขึ้น รับไหวหรือไม่ โดยไม่ต้องโทษว่าใครอคติ เพราะตัวเองไม่ฟังคำทัดทานจากใครเลย แบบนี้เขาเรียกว่าฉวยโอกาส ในตอนที่ทุกคนกำลังลำบาก อยากมีรายรับที่ไม่ต้องลงทุน เพราะความเคยชินที่แต่ก่อนเคยมีแต่ได้อย่างเดียว ถูกต้องระดมทุนทำไม มีแต่คนเขาไปเปิดระดมทุน ดูอย่างเช่นนางบี ใครจะบริจาคก็โอนเข้าองค์กรโดยตรง นางบีไม่เปิดรับบริจาค แน่จริงทำไมไม่โปร่งใส จุดประสงค์อะไรถึงต้องโอนเข้าบัญชีตัวเอง ใครอยากช่วยให้โอนบัญชีคุณกันจอมพลัง และคุณบุ๋มปนัดดาเลย เขาช่วยจริงและช่วยมาตลอด เขาให้สรรพากรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบดูหน่อยด้วย หนาทำไป เวรกรรมมันไม่ไปไหนหรอก ถ้าหนาไม่ซื่อสัตย์เดี๋ยวมันก็ตกที่นั่งลำบาก เวลาอย่างนี้ถ้าเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง เวรกรรมมันก็ตกที่คนทำ เราเชื่อแบบนั้น